สวัสดีครับผมกอล์ฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันนะครับกับเย็นวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ Honda Accord นะครับตัวนี้เป็นตัว Gen 9 Hybrid นะครับและเป็นตัว Minor Change นะครับก็คือเป็นตัวที่ว่าออกมาก่อนจะเป็น G10 นะครับก่อนเป็น Model Change นะครับล้อตัวนี้นะครับบอกได้เลยว่าก็เป็นล้อที่ติด1นะครับใน 3 ใน 4 แล้วกันนะประมาณนี้นะครับของรถ Honda Accord นะครับที่คุณจะถามหาล้อมากที่สุด นะครับผมให้1ใน 3 ด้วยนะครับล้อลายนี้นะครับตัวนี้มีข้อดีตัวที่มันเป็นขอบ 17 นะครับคุณจะนั่งใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับแล้วก็เวลาเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรพวกนี้นะครับมันก็หลายท่านนะก็จะบอกว่ามันก็จะถูกกว่ายางขอบ 18 หน่อย นะครับตัวนี้ใส่อยู่เป็นมิชลิน นะครับมิชลินตัว Primacy นะครับตัวนี้เป็นยางเดิมของเขานะครับแต่ไม่ใช่ปีนั้นนะปีนั้นมันคงหมดอายุไปแล้วนะครับผมก็ใส่ให้นะครับเวลายางติดรถเนี่ยผมขอแยกประเด็นก่อน นะครับยางติดล้อมาเนี่ยถ้าคุณเอาแบบถอดมากันเลยในวันนั้นที่รถออกมาผมบอกได้เลยนะถ้ารถรุ่นนั้นผ่านมา 4-5 ปีแล้วหรือ 8 ปียางตัวนั้นหมดอายุแล้ว นะครับมันจะต้องเป็นยางชุดใหม่ใส่แต่เราคงสเปคเดิมยี่ห้อเดิมอันนี้ได้ นะครับอันนี้ผมแจ้งความเข้าใจกันก่อน นะครับเดี๋ยวเรามาดูหลังล้อกันนะครับมาดูหลังล้อนะครับตัวนี้ นะครับเป็นล้อแท้นะครับมีตา Honda Motor อยู่ นะครับเป็นล้อขอบ17 กว้าง7นิ้วครึ่งออฟเซ็ตอยู่ที่55นะครับ ล้อแท้เลยนะตัวนี้นะครับ ผมชอบนะครับล้อตัวนี้นะครับเพราะที่ผมสังเกตดูนะครับส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นล้อตัวท็อปเทพๆหน่อยจะทำสีดำเงามาหมดแล้ว นะครับจนถึงรถรุ่นปัจจุบันเลย Gen 10 ก็ดำเงาหมดเลยนะครับต่างกันแค่ข้างในอาจจะเป็นสีเทาเงาอะไรประมาณนี้แต่หน้าเงาหมดแล้ว นะครับเอาเป็นว่าพี่ๆท่านใดนะครับใช้รถรุ่นก่อนๆนะครับอยากเปลี่ยนอยากอัปเกรดนะครับให้รถนะครับดูทันสมัยนะครับมาเอาล้อพวกนี้ไปใส่ได้แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นล้อตัวนี้ก็ได้นะครับอาจจะเป็นล้อรุ่นอื่นที่ราคาถูกกว่าแต่ไม่ได้ไปในแนวทางนี้มี นะครับผมจัดให้ นะครับผมบอกได้เลยนะครับถ้าคุณไปซื้อยาง นะครับ ชุดหนึ่ง 20,000 บาทนะครับเส้นละ 5,000 เอาแบบยางมียี่ห้อนะผมไม่พูดถึงยางแบบเกรดล่างนะเอายางมียี่ห้อคุณมาเปลี่ยนล้อพร้อมยางกับเรานะครับคุณได้ล้อไปด้วยของเก่าเทิร์นได้คุ้มกว่า นะครับคุ้มกว่าแน่นอนนะครับหน้าร้านเราเป็นเต็นท์สีขาวแดงนะครับชื่อว่าร้านต้นยางยนต์ครับตั้งอยู่พระราม2บางขุนเทียนนะครับอยู่เลยซอยเทียนทะเล 21 หรือ 21 มา 200 เมตรติดถนนใหญ่ นะครับไม่ต้องเข้าซอยนะถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้ นะครับผมฝากคลิปนี้นะครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์ขอฝากไว้นะเดี๋ยวคลิปหน้า โอกาสหน้าเรากลับมาพบกันใหม่ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ